เครื่องราชอิสริยาภรณ์ของปิยบุตรเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศมกุฎไทยชั้นสาม ตรีตราภพมงกุฎไทยนะครับและ เครื่องราชอิสริยาภรณ์รับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสี่ จตุรภาภรณ์ช้างเผือกซึ่งก็ เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ปิยบุตร นะครับได้รับมานะครับนี่ก็คงจะเป็น งานวิเคราะห์คงทำให้เห็นว่าปิยบุตรไม่อยากรับไม่อยากรับไม่อยากทำนะครับไม่เอา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องราวของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เรื่องราวของเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับต้องยอมรับนะครับว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเปิดเผย นะครับว่าจู่ๆกลุ่มพรรคสีส้มเนี่ยนะ ซึ่งโดนยุบพรรคจากอนาคตใหม่ไปเป็นพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา แห่กันนะ แห่กันไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ในเชิงปรากฏการณ์ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลแนะนักการเมืองล้มเจ้าถ่ายรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก่อนติดคุก แล้วก็โดนเรียกคืน <laughs> หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลหรือท่านใหม่โพสต์ข้อความทาง Facebook ชื่อจุลเจิมยุคลว่านักการเมืองพวกล้มเจ้าล้มสถาบัน ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้รีบๆถ่ายรูปเพื่อติดหน้าโลงศพนะครับเดี๋ยวติดคุกแล้วจะโดนเรียกเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะ เพราะรักจึง จึงอบอกให้นะครับเอาละ นั่นคือเป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้น นะครับสำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงงานวิเคราะห์ ก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่าปิยบุตร <coughs> นะครับก็มารณรงค์ว่าไม่ต้องการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับและบอกว่าเขาไม่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แต่ นะครับสวสมชายแสวงการนะได้โพสต์ในกลุ่มแล้วก็ในเพจเพจของตัวเองนะครับบอกว่า ปิยบุตรนั้นเคยรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับและดูจากประวัติของปิยบุตรนะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนฮะว่า มีการรับนะครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับซึ่งระบุอยู่ใน วิกิพีเดีย นะครับบอกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของปิยบุตรเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศมกุฎไทยชั้นสาม ตรีตราภพมงกุฎไทยนะครับและ เครื่องราชอิสริยาภรณ์รับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสี่ จตุรภาภรณ์ช้างเผือกซึ่งก็ เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ ปิยบุตร นะครับได้รับมานะครับนี่ก็คงจะเป็น งานวิเคราะห์คงทำให้เห็นว่าปิยบุตรบอกไม่อยากรับไม่อยากรับไม่อยากทำนะครับไม่เอานะแต่ปรากฏว่าท่านใหม่ก็เปรียบเปลย นะครับถึงกลุ่มกระบวนการล้มเจ้านะครับบอกว่าเนี่ยไม่อยากเอาเครื่องราชนะ แต่ปรากฏว่าเอาเครื่องราชก็บอกรีบๆถ่ายรูปไว้อีกหน่อยก็ติดหน้าศพนะครับ นั่นก็เป็น งานวิเคราะห์ก็ทำให้เห็นว่า มีผู้ทางโดยส่วนมากก็ไปต่อต้านนะว่าไม่ควรรับมารับทำไมต่อต้านสถาบันมาเอาเครื่องราชเพื่ออะไรนะ ไม่ใช่งานสังเคราะห์นะครับต้องดูว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปีที่มาที่ไปอย่างไรรู้ก็ต้องรู้ให้จริงนะนะเครื่องราชอิสริยาภรณ์เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับโดยทรงเรียกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขึ้น อีกหลายตระกูลนะครับทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับ สำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและผู้กระทำความดีนะครับให้แก่ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ทั้งที่เป็นบุรุษและสตรีนะครับโดยเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเครื่องตราอิสริยาภรณ์มีรายชื่อลำดับเกียรติยศ ต่างๆรวมทั้งหมดอยู่สามสิบหก นะฮะเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับที่ชื่อว่า วชิรมาลานะครับสุดท้ายอันที่สามสิบหก แล้วก็มีเหรียญบำเหน็จบำนาญ นะครับอีกทั้งหมดสิบสอง เหรียญบำนาญราชการอีกสิบเก้า เหรียญบำ บำเพ็ญในพระองค์นะครับอีกสิบสอง นะครับเป็นเหรียญตราที่ระลึก นะครับซึ่งเป็นเหรียญตราที่เกิดขึ้นนะสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ อดีตนะ ก็จนถึงปัจจุบันสำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับสำหรับประวัติของเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับหรือเหรียญตราอันเป็นเครื่องประดับยศซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเรียกว่าเครื่องราช อิสริยยศนะครับเมื่อสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปิยมหาราชนะครับทรงเครื่องราชอิสริยยศขึ้นอีกหลายตระกูลนะครับแล้วก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เปลี่ยนคำว่าเครื่องราชอิสริยยศมาเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับสำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ แล้วก็ข้าราชการและก็ผู้ทำคุณงามความดีนะครับทั้งสุบุรุษสตรีนะครับประวัติที่ผ่านมาเนี่ยใน ลัทธิจักรวรรดินิยมนะครับตะวันตกเริ่มเข้าคุกคามประเทศตะวันออกมากขึ้นเรื่อยๆจึงเป็นชนวนให้คนรุ่นใหม่ในสยามประเทศเริ่มเคลื่อนไหวนะครับไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลง เพื่อเตรียมรับมือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่กับบรรดานักล่าอาณานิคมนะครับชาวตะวันตกนำเข้ามาซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาอันเป็น พื้นฐานนะฮะที่ ดีต่อประเทศนานับประการอาทิมีความสนใจเรื่องการศึกษาเรื่องราวที่มาด้านภาษาศาสนาและประวัติศาสตร์นะครับวิทยาการต่างๆของตะวันตกนะครับ ผู้ที่เป็นแกนนำคือนะฮะเจ้าฟ้าเมืองกุฎนะครับที่ พระมีพระ วิสัยทัศน์กว้างไกลขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงมีความพร้อมที่จะรับมือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ดำเนินการมาพร้อมกับการแสวงหาผลประโยชน์อย่างผู้ที่ถือตนว่าเป็นการพัฒนาอำนาจเหนือกว่าชาติแถบเอเชียโดยได้ นะครับโปรดให้ปรับเปลี่ยนธรรมเนียม แบบแผนต่างๆอย่างให้เหมาะสมตามกาลสมัยสอดคล้องกับความเป็นสากลนิยม นะครับตามแบบชาติตะวันตกมหาอำนาจอยู่ณเวลานั้น นะครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ อย่างหนึ่งอันเป็นจุดกำเนิดของการตกแต่งเสื้อที่เป็นเครื่องแสดงยศศักดิ์และบ่งบอกถึงบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งหน้าที่ของผู้ที่ใช้ประดับ อยู่ใต้ นะครับโดยเครื่องประดับยศ มีมาจากยุโรปนะครับเมื่อหลายร้อยปีก่อน นะครับ แต่เดิมใช้เป็นเครื่องหมายในหมู่คณะของผู้ดีนะครับปฏิบัติกิจทางศาสนาเดียวกันจนกระทั่งเกิดสงครามครูเสดคือสงครามศาสนาระหว่าง คริสต์กับอิสลาม นะครับเพื่อแย่งชิงดินแดนปาเลสไตน์ นะครับ ให้ชาวคริสต์ถือว่าเป็นการกำเนิดพระเยซูให้รอดพ้นจากการครอบครองของมุสลิมนะครับบรรดา กษัตริย์และผู้ยศศักดิ์ทั้งหลายในยุโรปได้พากันรับ นะครับอาสา ไปเป็นทหารครูเสดนะครับในหลายประเทศ นะครับพระสันตะปาปาแห่งกรุงโรมจึงคิดทำเครื่องหมายให้แก่บรรดาทหารอาสาสมัครนะครับที่เรียกว่าอัศวินนักรบผู้มีความกล้าหาญเหล่านั้นด้วยการใช้รูปกางเขนเพื่อแสดงถึงความเป็นฝ่าย หรือเป็นพวกเดียวกันให้ปรากฏโดยมีการเรียกคณะของตัวเองว่าออเดอร์นะครับ สำหรับเมื่อสงครามยุติลง นะครับปรากฏว่ามีการทำเครื่องหมายกางเขนตกแต่งให้มีรูปแบบไปตามชั้นยศ เป็นเครื่องหมายแสดงตำแหน่งหรือความกล้าหาญ หรือบำเหน็จความชอบที่กษัตริย์พระราชทานให้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นจึงกลายมาเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์จนถึงปัจจุบัน เพราะได้รับมอบจากกษัตริย์โดยใช้คำว่าออเดอร์นะครับแทนความหมายของตระกูล นะครับ ของราชอิสริยาภรณ์ซึ่งเป็นเครื่องประดับอาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของโปรตุเกสเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ตระกูลแรกและเก่าแก่ที่สุดในยุโรปมาตั้งแต่พุทธพุทธศตวรรษนะครับที่ สิบเจ็ด ก่อนอาณาจักรสุโขทัยจะเริ่มทำการก่อตั้งขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับในเอเชียสยามนับเป็นประเทศแรกที่มีการใช้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามสากล นะครับด้วยความฝักใฝ่วัฒนธรรมและประเพณีตะวันตกของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับดังได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นนะครับจึงมีพระราชดำริสร้างเครื่องหมายแบบชาวตะวันตก จากแบบของสิ่งที่เป็นเครื่องหมายแทนพระองค์ได้แก่ลวดลายตรานะครับ พระราชธัญญากรอัยราพจน์ซึ่งเป็นตราประทับบนหนังสือราชการ และจากแบบของสิ่งที่เป็นมงคลเดิมของคนไทย นะครับ ได้แก่พลอยเก้าชนิด นะครับหรือเรียกว่านพรัตน์มาประยุกต์ทำด้วยกันกับตราประดับเสื้อเพื่อแสดงเกียรติยศ ที่ชาว ตะวันตกเรียกว่าสตาร์ นะครับโดยได้บัญญัติคำว่าดารา ขึ้นมาเรียกส่วนประกอบของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของประเทศไทยนะครับตั้งแต่ชั้นที่สองเป็นต้นไป ถึงชั้นสายสะพายและใช้ตราบจนถึงทุกวันนี้แต่ยังคงถือว่าเป็นเครื่องราชอิสริยศนะครับ เพราะโดยมากสร้างขึ้นสำหรับพระราชทานแก่พระราชวงศ์ส่วนเครื่องยศเป็นของขุนนางมีไม่มากนักถือว่าเป็นต้นเค้าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของไทยนะครับเช่นดารานพรัตน์นะครับเป็นต้นเค้าของเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลรัตนราชวราภรณ์นะครับดาราช้างเผือก เป็นต้นเค้าของเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับอันเป็นที่ที่เชิดชูยิ่ง ช้างเผือก นะครับนี่ก็เป็น เครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับประวัติที่มาของมัน นะครับก็คือมาตั้งแต่สมัยสงครามครูเสดจากสงครามครูเสดเสร็จเรียบร้อยนะครับสงครามครูเสดตอนนั้นก็สู้กันระหว่างคริสต์นะครับกับอิสลามนะครับแย่งเรื่องของเยรูซาเล็มนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ เกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นก็ตายกันเป็นเบือเลยนะครับพระสันตะปาปาตอนนั้นก็ มีวิสัยทัศน์นะสร้าง เสลักษณ์ขึ้นมาเพื่อเชิดชูเกียรติให้คนของตัวเองมีกำลังในการต่อสู้และทำสงคราม ในยุครัชกาลที่สี่ก็นำหลักคิดนั้นเครื่องราชอิสริยาภรณ์นั้นมาใช้ นะครับมาใช้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็มีชั้นยศมีตำแหน่งมีเหรียญตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับเป้าหมาย นะครับในหลักเครื่องราชอิสริยาภรณ์นั้นคืออะไรเป็นเครื่องประดับนะครับข้าราชการเวลาเข้าร่วมพิธีนักการเมืองเวลาเข้าร่วมพิธีนะครับก็จะมีชั้นยศนะว่ามีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพียงใด ประเด็นที่เอามานะครับไฮไลท์นะครับก็คือว่ากลุ่มนักการเมืองอ่ะพูดง่ายๆล้มเจ้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย นะกลับไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นประเด็นที่ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเนี่ยเอามาโพสต์บอกว่าได้มาแล้วก็รีบถ่ายรูปนะ นะเดี๋ยวตายไปก็ได้ไปติดหน้าศพนะติดคุกก็โดนคืนอยู่ดีเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยถอนได้นะมีหลายคนนะ มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นอัตราทหารยศพลเอกพลโท นะครับนะเมื่อกระทำความผิดศาลพิพากษาตัดคุกจำคุกเป็นเด็ดขาดแล้วถึงขั้นฎีกาแล้วก็ถอดเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทันที นะครับสิ่งนี้ก็คงทำให้เห็นว่าสรุปแล้วเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยเป็นอะไรฮะเครื่องที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยแต่ที่น่าแปลกใจคือพวกล้มเจ้าอยากจะได้ด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวังสร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ